ความเคลื่อนไหวของนักฟุตบอลทีมจังหวัดจันทบุรีในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 41 เชียงใหม่เกมนั้น ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามได้ในช่วงสปอตไทม์ค่ะ
การแข่งขันฟุตบอลกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 41 หรือเชียงใหม่เกมนั้น มีหลายทีมที่เป็นตัวเต็งไปไม่ถึงฝั่งฝัน ยุติลงแค่ในรอบแรกและรอบก่อนรองชนะเลิศเท่านั้น ครับแน่นอนว่าต้องมีทีมที่เป็นม้ามืดที่ล้มตัวเต็งทีมเหล่านั้น และจันทบุรีถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมม้ามืดที่น่าจับตามอง โดยการนำทีมครั้งนี้ได้อาจารย์ปัญญาการเจริญผู้ที่เคยทำทีมฟุตบอลเมืองจันทบุรี เป็นที่รู้จักขึ้นมาในฐานะทีมจันทบุรี FC ก่อนที่จะมีการเปลี่ยนมือให้กับหน่วยงานอื่นเข้ามาทำ แต่ทว่านักเตะเหล่านั้นที่เคยอยู่ร่วมทีมกันก็ยังไม่ได้หายไปไหน และยังคงฝึกซ้อมเก็บตัวไว้สำหรับการแข่งขันในรายการต่างๆ และการแข่งขันฟุตบอลกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 41 หรือเชียงใหม่เกมนั้น เป็นไปอย่างสวยงาม เมื่อทีมจันทบุรีผ่านฉลุยเข้าไปสู่รอบลึกๆได้ โดยในนัดแรกทีมจันทบุรีพบกับทีมราชบุรี และเป็นทีมจันทบุรีที่เอาชนะไปได้3-1 ในนัดที่ 2 ทีมจันทบุรีได้พบกับทีมนครราชสีมา ซึ่งถือเป็นทีมแข็งอีกทีมหนึ่ง แต่ทีมจันทบุรีก็สามารถเก็บชัยชนะมาจนได้ ด้วยสกอร์3-0 ในรอบ 8 ทีมนั้น ทีมจันทบุรีจะต้องพบกับทีมเจ้าภาพอย่างเชียงใหม่ แต่ทีมจันทบุรีก็สามารถต่อสู้ฝ่าเสียงเชียร์ของทีมเจ้าภาพ และเก็บชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 ส่วนรอบตัดเชือกพบกับทีมภูเก็ต โดยในเกมเสมอกัน0-0 จนถึงช่วงดวลจุดโทษ และกลายเป็นทีมจันทบุรีที่สามารถเอาชนะทีมภูเก็ตไปได้ด้วยสกอร์4-2 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันอังคารที่ 18 ธันวาคม 2555 ในเวลา 15 นาฬิกา โดยคู่ชิงชนะเลิศในการแข่งขันฟุตบอลกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 41 เชียงใหม่เกมนั้น เป็นการพบกันระหว่างทีมชลบุรีกับทีมจันทบุรี ซึ่งทางโค้ชผู้ฝึกสอนของทีมจันทบุรีอย่างอาจารย์ปัญญาการเจริญ ก็มีความเตรียมพร้อมในการชิงชนะเลิศในวันพรุ่งนี้เป็นอย่างดี ซึ่งผ่านมาถึงเวลานี้ ทีมจันทบุรีกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีสิทธิ์ลุ้นขึ้นไปยืนบนโพเดียมแชมป์ได้เช่นกัน
ก็จะถือโอกาสคุยกับอาจารย์ปัญญาสวัสดีครับอาจารย์ปัญญาครับ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับครับเป็นไงครับผลการเล่น
ก่อนรอบรองชนะเลิศก็คือรอบ8ทีมชนะเจ้าภาพ2-0 แล้วมาเมื่อวานก่อนรอบตัดเชือกชนะเตะโทษ4-2เสมอในเวลา0-0ครับ
โอเคนะผลงานใช้ได้เลยใช่ไหมครับแล้วก็คือต่อไปนัดที่จะเจอต่อไปนี่ก็คือ
นัดชิงชนะเลิศครับผม
รับชิงเลยนะฮะชิง
ค่ะ
ชิงกับจังหวัดชลบุรีครับ
วันที่เท่าไหร่ครับ กับชลบุรีเลยแหละฮะ
ครับผม
นะฮะที่ วันที่เท่าไหร่นะฮะพรุ่งนี้เหรอใช่ไหมฮะ
นี้วันที่ 18 3 โมงเย็นครับถ่ายทอดทางช่อง
อ่า
11 กับช่องทีสปอร์ตนะครับ
โอ้แจ๋วเลยพรุ่งนี้
อ๋อ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเชียร์ให้กำลังใจกับทีมจันทบุรีก็สามารถชมได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเวลา 3 โมงเย็นเนี่ยนะครับช่องทีสปอร์ตกับช่อง
อ่า
11 นะครับ
ช่อง 11 ช่องทีสปอร์ตนะ
ค่ะ ค่ะ
ติดตามชมผลงานและฝีเท้าของนักฟุตบอลจันทบุรี
คือจริงๆแล้ว เราไม่ได้ ซ้อมเป็นเวลาเดือน2 เดือนนะครับ
อ่าฮะ
เราซ้อม แข่งกันมาสะสมกันมาตลอด ก็คือเราเตรียมทีมมาประมาณ2 ปี 3 ปีแล้วนะครับก็คือ
โอ้ครับ
ใช้วิธีการสร้างเด็กขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ส่งแข่งในส่วนกลางปีที่แล้วเราก็ได้แชมป์ถ้วยพระราชทานงอก็เป็นชุดเดียวกับชุดนี้ครับแล้วก็
ครับ ครับ
มีเด็กที่ดีๆเข้ามาเสริมในชุดกีฬาแห่งชาติ
ครับ
ส่วนการซ้อมเราก็ซ้อมตอนเย็นนี่แหละครับประมาณบ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เน้นเรื่องวินัย ความอดทนความมีระเบียบแล้วก็ความแข็งแกร่ง ทำงานตามแผนทีมอะไรเงี้ยทุกอย่าง
ครับผม จริงจริงชุดนี้คือก็จะเป็นเด็กท้องถิ่นเรา
อ่าฮะ
เพราะว่า กีฬาแห่งชาติในคุณสมบัติก็คือติดทีมชาติไม่ได้ดิวิชั่น 1ไม่ได้ดิวิชั่น 2ไม่ได้มันจะเป็นเด็กท้องถิ่น
ครับ
ทีนี้กีฬาแห่งชาติเนี่ยเราได้เป็นตัวแทนมาประมาณ5 ครั้งแล้ว
ฮะ
เราก็จะตกรอบ8เป็นแทบทุกครั้ง
อ่าฮะ
นะครับแต่พอมาปีนี้ถือว่าเราปลดล็อกของเหรียญทองแดงได้แล้วก็ตอนนี้เราได้เหรียญเงินอยู่ในมือแล้ว
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตั้งเป้าว่าเราจะต้องเอาเหรียญทองกลับไปให้ได้ครับ
ครับครับแล้วชลบุรีเนี่ยเราพอจะ แหวกประตูไปแหวกประตูไปรับเหรียญทองได้ไหมฮะกับฝีเท้าของชลบุรี
ก็ผมว่าโอกาสเท่าๆกันนะเพราะว่าในรอบ คัดเลือกตัวแทนภาคเนี่ยเราก็ชนะเข้ามาตอนคัดเป็นตัวแทนภาคเข้ามาแข่งมหกรรมเนี่ยนะครับแต่อย่างว่ากีฬาฟุตบอลโดยมาตรฐานของระดับจังหวัดแล้วชื่อเสียงเนี่ยชลบุรีเขาก็เหนือกว่าเราอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ด้วยศักยภาพเด็กจันทบุรีที่มีอยู่ในตอนนี้ ผมคิดว่าเราน่าจะผ่านได้ครับผม
โอ้ครับครับแล้วท่านประธานประยุทธ์วาสนาวินเนี่ยว่ายังไงบ้างฮะได้คุยกันหรือเปล่าฮะ
อ๋อคุยกันทุกวันวันละหลายๆครั้งครับ
โอ้โหแล้วครับท่านว่าไงบ้างฮะท่านประธาน
ค่ะ
ก็ท่านประธานก็พอถึงรอบ8ท่านประธานก็จะบอกว่าอาจารย์ปลดล็อกให้ได้นะ <laughs> พอปลดล็อกได้แล้วก็พอตรงนี้ก็จะเป็นโบนัสแล้วนะครับว่าถ้าเป็นเหรียญใดเหรียญหนึ่งเหรียญเงินหรือเหรียญทองเราก็
ครับ
happy ละ
ครับ
แต่ท่านประธานบอกว่ายังไงก็เอาเป็นของขวัญฝากชาวจันทบุรีเอาเหรียญทองให้ได้เพราะว่า เป็นระยะเวลาประมาณ10 ปีแล้ว10 กว่าปีแล้วที่เราไม่เคยสัมผัสเหรียญครับ
ครับ เออครับครับครับ ถ้าอาจารย์ปัญญาในฐานะผู้คุมทีมฟุตบอลเนี่ยเราอย่าไปเทียบเคียงกับไอ้เรื่องดิวิชั่นเลยนะฮะหมายถึงว่าอนาคตฟุตบอลของจันทบุรีถ้าเป็นในความรู้สึกกันแล้วกันนะฮะว่าจะไปทางไหนก็ดีถึงจะไต่เต้าไปให้คนรู้จักจันทบุรีบ้างเอาไงดีครับ
คือตอนนี้นะครับพูดถึงตอนนี้จันทบุรีเราตกมาดีสองลีกภูมิภาคแล้วใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ตอนนี้ทางนโยบายของนายกสมาคมกีฬาจังหวัดก็คือจะกลับมาในรูปแบบเหมือนเดิมก็คือเน้นเด็กจันทร์เพื่อคนจันทร์ทุกอย่างคือเพื่อจันทบุรีหมดครับผมก็คือ สร้างตั้งแต่รากหญ้าขึ้นมาใหม่ ก็คงไม่สายเกินไปครับที่จะกลับมาดังเหมือนเดิมครับ
อืม อ๋อครับอาจารย์ปัญญาจะเข้าไปช่วยส่วนหนึ่งว่าครับ
ค่ะ <laughs>
ก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับ
โอเคครับเอาท้ายนี้ก่อนที่จะมีการถ่ายทอดสดผ่านช่อง
ค่ะ
11 ผ่านช่องทีสปอร์ต
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้อาจารย์จะฝากให้ช่วยดูเป็นกำลังใจยังไงครับกับลูกๆหลานๆจันทบุรีครับ
ผมว่ากีฬาที่สุดในโลกนี้ก็คือฟุตบอลนะครับไปที่ไหนก็มีแต่ฟุตบอลเพราะนั้น เราเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีนะครับก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็ ฝาก คนจันทร์ทุกคนนะครับ เปิดช่องทีสปอร์ตแล้วก็ช่อง 11 ในเวลา 3 โมงเย็น พวกเราจะพยายามทำความสุขให้กับคนจันทร์ให้ได้ครับผม
ครับครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ปัญญาครับจะกลับเมื่อไหร่เนี่ยหลังได้เหรียญแล้วกลับเลยป่ะครับ
อ๋อก็คงจะกลับเลยแหละครับ
ครับครับครับโชคดีนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ปัญญาครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
Go together ไปด้วยกัน Go together เชียร์ด้วยกัน Go together ไทยพรีเมียร์ลีก มาตะโกนให้ดัง เชียร์กันสุดแรง ไม่ใช่ของหรือพี่แดง เราบอลไทย คอแตกเรื่องเล็ก บอลแพ้เรื่องใหญ่ คอแห้งไม่เป็นไร ใจยังร้อง Go together ไปด้วยกัน Go together เชียร์ด้วยกัน Go together.